ใจเอ้ยใจ รักเขา ทำไม ก็ไม่รู้
ว่าคนดังๆทั้งหลายในเชิง นักแต่งเพลงเชิงนักร้องและเชิงนักคนเขียนกลอนเขียนกวีนั้น อะไรเปลี่ยนชีวิตของเขาให้มาสนใจทางนี้
กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย จัดให้มีโครงการภาษาพาเพลิน เพื่อให้นักเรียนได้มีโอกาสแสวงหาความรู้ ประสบการณ์ด้านการเขียนวรรณกรรมจากค่ายเพลงกวีเปลี่ยนชีวิต โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนเห็นคุณค่าพลังแห่งวรรณกรรม และความงามวรรณศิลป์ของภาษาไทย สอง เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้รับประสบการณ์ตรงจากกวี ด้านวรรณกรรม นักเรียนที่เข้าร่วมค่ายเพลงกวีเปลี่ยนชีวิตครั้งนี้รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบ คน โดยมาจากนักเรียนชุมนุมบันไดนักเขียน ชุมนุมภาษาพาสนุกและก็ชุมนุมห้องสมุดครับ โดยรับความอนุเคราะห์จากนักเขียนที่มีชื่อเสียงในด้านวรรณกรรมของไทย มาเป็นวิทยากรให้ความรู้ และกระตุ้นเตือนถึงความสำคัญของการเขียนวรรณกรรมในครั้งนี้ คือ นายวรินทร์ ขาวงาม นายนายร่มใจ สาวิกัน นายมหรรณพ ต้นวงศาและก็นาย Nityราษฎร์ บุญโย ซึ่งสมควรได้รับความขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง บัดนี้ ได้เวลาอันมงคลแล้วกระผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานกล่าวเปิดอบรมค่ายเพลงกวีเปลี่ยนชีวิตขอกราบเรียนเชิญครับผม
รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติเป็นประธาน ในการอบรมค่ายเพลงกวีเปลี่ยนชีวิตร้อยปีศรีสะเกษวิทยาลัยในวันนี้ จากการกล่าวรายงานของคณะกรรมการดำเนินการจัดกิจกรรม ทำให้ทราบถึงวัตถุประสงค์ในการจัดการอบรม เป็นที่น่ายินดีที่กลุ่มภาษาไทย ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการอ่านการเขียนวรรณกรรมของนักเรียน นอกจากนี้ นักเรียนที่ได้รับการอบรมครั้งนี้ ถือว่าเป็นตัวแทนและเป็นแบบอย่างที่ดีในเรื่องการเขียนวรรณกรรมและการใช้ภาษาไทยที่ถูกต้องและงดงาม ซึ่งสามารถนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับ ไปขยายผลสู่เครือข่ายต่างๆไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเพื่อนตลอดจนบุคคลที่สนใจในการเขียนวรรณกรรม บัดนี้ได้เวลา อันเป็นมงคลแล้ว ผมขอเปิดการอบรม ค่ายเพลงกวีเปลี่ยนชีวิตร้อยปีศรีสะเกษวิทยาลัย และขอให้การดำเนินงานของกิจกรรมนี้สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ทุกประการครับ
ยักยิ้มริมทางร้างคนทัก เพียงดอกน้อยคอยรักกวักใบเหงา ใครผ่านไปผ่านมากล้าเด็ดเอาก็เชิญเถิดถ้าเขาจะเข้าใจ หลายหลากพันดอกไม้ในโลกล่าฉันมิอาจหาญท้าเทียบใครได้ขออยู่อย่างสงบเสงี่ยมเจียมดอกใบพร้อมหัวเราะและร้องไห้ในสายลม หากเธอฝันผ่านทางมาทางนี้ เชิญแวะพักสักนาทีที่สุขสมยินดีเสมอหากเธอจะชื่นชมเด็ดดอกน้อยแซมผมแล้วเดินทาง ถึงยากไร้ใช่ไร้ใจจะรัก ถึงต่ำนักใช่ไร้ใจจะสร้าง อยู่ไปชั่วชีพหนึ่งถึงอ้างว้างก็ไม่ขออยู่อย่าง ร้างหัวใจ กราบเรียนอาจารย์และก็สวัสดี น้องๆครับ น้องๆเลยหลานๆดีครับ ตัวเล็กกับหลานผมเอง นี่เรียนม หนึ่งถึงม อะไร ครับผมครับ ก็ยินดีที่ได้มา พบกับ ช่วงหนึ่ง ในชีวิตหรือว่าที่ พี่นิดบอกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราอาจจะได้พบกันซึ่งหลังจากวันนี้น้องอาจจะ อาจจะเราอาจจะไม่ได้พบกันอีกแต่ต่างคนต่างมีครั้งหนึ่งให้ รำลึกจดจำเช่นว่าผมได้มา ศรีสะเกษวิทยาลัยในวาระ ร้อยปีนะ ร้อยปีอายุผมแค่แค่ห้าสิบเองแต่โรงเรียนนี้มีอายุร้อยปีแล้วแต่ผมมีโอกาสได้ผ่านมาในพื้นที่และเวลานี้นะครับ ผมเขียนคอลัมน์ประจำเรื่องเพลงกวีเปลี่ยนชีวิตผมก็สัมภาษณ์คน โดยสมัยใหม่เนี่ยผมอาจจะไม่ได้ไป บางทีก็เจอตัวก็สัมภาษณ์แต่บางทีผมก็สัมภาษณ์ทางเฟซบุ๊กบ้างสัมภาษณ์ทางอีเมลบ้างหรือทางกล่องข้อความเฟซบุ๊กไม่ใช่ไปสัมภาษณ์ออกสาธารณะ คือผมสนใจว่าคนดังๆทั้งหลายในเชิง นักแต่งเพลงเชิงนักร้องและเชิงนักคนเขียนกลอนเขียนกวีนั้น อะไรเปลี่ยนชีวิตของเขาให้มาสนใจทางนี้ทั้งที่ เมื่อเดิมนั้นเขาก็เป็นเด็กบ้านนอกเป็นเด็กที่ไม่ได้สนใจการเขียนการอ่านเลย ชูเกียรติฉาไทยสงฆ์ก็อยู่ในนี้ พงศิษฐ์คัมภีร์ก็มีอยู่ในนี้ นิดลายสือก็มีอยู่ในนี้ พรชัยแสนยมูลก็มีอยู่ในนี้เขาเคยมาไหมครับคุณคุณจีที่เขาเขียนกลอนตลกตลก คุณจีพรชัยแสนยมูลสราวุธทุ่งขี้เหล็กรู้จักไหมครับ สราวุธทุ่งขี้เหล็ก ถ้าน้องฟังเพลงลูกทุ่งแล้วได้ยินเสียงพิณเสียงแคนให้สันนิษฐานว่า เป็นของคุณสิงห์เท่าสราวุธทุ่งขี้เหล็กเพราะเขาเป็นคนที่เก่งดนตรีพื้นบ้านอีสาน ที่สุดคนหนึ่งตอนนี้ ไม่ว่าจะในเพลงไม้เพลงต่ายเพลงศรีพรอะไรต่างๆเขาเป็นคนที่แต่งเพลงสาวกันตรึมของไผ่พงศธรแต่งเพลงเนียงเนวอีนาของของไผ่พงศธร แต่งเพลง กีรักหรือกีหลอกของตั๊กแตนชลดา คือเขาจะเขาจะเก่งในเชิงเพลงพื้นบ้านอันนี้คือคุณสิงห์เท่า ในนี้มีเยอะเลยครับวสุห้าวหาญรู้จักไหมครับ วสุห้าวหาญ น้องอาจจะไม่รู้จักแต่ถ้าบอกว่า แฟนเก็บเนี่ยรู้จักไหม ใครแต่งเพลงแฟนเก็บครับ วสุห้าวหาญ เป็นมือขวาของสลาคุณวุฒิซึ่งเป็นเพื่อนผมที่มีโอกาสอาจจะได้เล่าให้ฟัง ทำไมชีวิตของครูครูสลานี่ก็เด็กบ้านนอก ทำไมเขาคิดชื่อครูสลา ตอนเด็กมันมี หนังเรื่องสลาตันเป็นหนังเป็นพายุสลาตันเป็นหนังบู๊ พ่อก็ตั้งชื่อว่าเด็กชายสลาตันคุณวุฒิ แต่ความหมายมันไม่ดีความว่าสลาตันเนี่ยมันเป็นลมสลาตันพายุสลาตันเขาเลยตัดตันออกให้เหลือสลา ก็เลยกลายก็ยังก็มีความหมายอีกสลาภาษาเขมรว่าอะไรครับ มีใครรู้ไหมครับที่คนแก่เขากินอ่าหมาก สลานี่คือหมากนะครับตอนนี้ จากเด็กชายสลาตันมาเป็นสลา จากครูบ้านนอกกลายมาเป็นนักแต่งเพลง มือหนึ่งนะ แล้วก็คุณวสุเนี่ยเขาแต่งเพลงเยอะแยะเพลงวันที่ผมมีอ้ายเพลงฝากแฟนผมด้วยเพลง มีความต้องการทางแพทย์สูงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวกลัวพูดผิด เพลงดังๆของพีเสดิร์ดบ้างของไผ่พงศธรบ้างของอะไรเนี่ย
ไม่รู้จบ ลงตรงที่ใด ใจเอ่ยใจ รักเขา ทำไม ก็ไม่รู้ เมื่อรักยังอยู่กับฉัน ใจเต้นสั่นระรัว เอ่ยคำรักยังหวั่น ไหวหวาดกลัว กลัวว่าเขาไม่สนใจ กระต่ายน้อยไม้จันทร์ บนฟากฟ้าไกล ใจเอ๋ยใจ รักเขา ทำไม ก็ไม่รู้ ทุกทุกอย่างเกิดขึ้นได้ด้วยตัวเรา ความรัก บางครั้งมากมายด้วยเหตุผล เมื่อผู้ชายต้องการความรัก โอ้ ต้องการ คนที่ดี พอ เมื่อเขาและเธอเหมาะสมกัน ใจเอ่ยใจ รักเขา ทำไม ก็ไม่รู้
ฟ้าไม่เคยสดใสสวยงามอย่างวันนี้ ตั้งแต่เธอเข้ามาในสายตา เธอไม่เคยออกไปจากใจฉัน สบตาที่ไร รู้ไหมใจมันอยากบอกว่าฉันเป็นแฟนของเธอ เธอทำให้แถวนี้กลายเป็นสวรรค์ อยู่ในอกสายฉันนับวันมันยิ่งเพลิน เพราะความรักมันบานเป็นชื่อเธอตั้งแต่วันแรกเจอเธอรู้ไหม มีหนึ่งคำที่ข้างในใจอยากบอกว่าฉันเป็นแฟนของเธอ ฉันเป็นแฟนเธอแล้วเธอเป็นแฟนใครถามสักคำได้ไหม ใครเป็นแฟนเธอ เธอว่ายังไม่มี เธอยังหาไม่เจอใครคนนั้นของเธอ ก็อย่าลืมตรงนี้ยังมีคน ร้องร้องกันได้ไหมครับ ร้องไม่ได้ เออร้องได้ขอเสียงเลยใครร้องไม่ได้ขอมือนะครับ ขอมือขวาด้วย ไม่ต้องตั้งใจฟังมากนะครับไม่ออกข้อสอบนะครับ ฉันเป็นแฟนเธอแล้ว ถามสักคำได้ไหม ใครเป็นแฟนเธอ ถามว่ายังไม่มี ใครคนนั้นของเธอ ก็อย่าลืมว่าฉันเป็นแฟนเธอแล้ว เธอเป็นแฟนใครถามสักคำได้ไหม ใครเป็นแฟนเธอ เธอว่ายังไม่มีถ้ายังหาไม่เจอใครคนนั้นของเธอ ที่ก่อนว่าอยู่ตรงนี้ยังมีอีกคน มั่งเมือง มั่งเมือง มูลมั่งปลูกสัตว์ภาษาสืบทอดกันมาชั่วนาอาปี อีสานเฮามีของดีเฮามีคนดีเป็นสีของเมือง มูลมั่งเมือง มูลมั่งเมือง พระสงฆ์ผู้ทรงภูมิธรรมชี้ทางสว่างลำนำพาความดี แปลงหีสิบสองข้องสิบสี่ หีดนี้ของเจียนคำจุน ให้คำคูณบุญมั่งอีสาน น้ำชีน้ำยันน้ำมูล อุดมสมบูรณ์สงครามน้ำของ สายเลือดรวมเผ่าพี่น้องอีสานทั้งพ้องให้ชุ่มฉ่ำเย็น สัมหาความทุกข์แรงเข็นปล่อยความลำเค็ญลงคอยลงไป จังใด เป็นความหวัง เพราะเหลือยังได้พอเป็นมูล มูลมั่งเมือง มูลมั่งเมือง อาหารการอยู่การกินมีทรัพย์ในดินมีสินในนา เฮาอยู่กันตามภาษาเฮ็ดไถเฮ็ดนาโฮมแห่งแบ่งปัน อันนั้นพอเป็นความหวัง ได้เหลือยังไว้พอเป็นมูล ให้คำคูณมูลมั่งอีสาน